แต่ตั้งใจมานั่งแถลงข่าววันนี้เรื่องอะไรบ้างคะ
จริงๆเอมมี่ไม่ได้ถึงว่าตัวเองจะต้องมานั่งแถลงข่าวนะคะเพราะว่าเรื่องลูกก็เปิดไปนานแล้วเพราะว่าเอมมี่ไปไหนมาไหนด้วยกันกับลูกตลอดเวลา
อืมวินาทีแรกที่รู้ว่ามีคนออกมาพูดว่าเราซุกลูกเรารู้สึกไงบ้างคะ
ออกมาแฉเรา
โกรธคำว่าซุก
อืม
เพราะว่าตลอดเวลาเนี่ย <coughs> เราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเรามีกิจกรรมทำกับลูกตลอดเวลา แล้วก็ ดีเหมือนกันที่เขาพูด คำนี้ออกมาเพราะว่ามันทำให้เอมมี่ ได้ทำให้พี่ๆทุกคนบางทีอาจจะมีแค่กลุ่มเล็กๆที่รู้ว่าเอมมี่มีลูกแล้ว
อืม
หรืออาจจะมีแค่คนสงสัยว่าเอมมี่มีลูกจริงหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะรู้ว่าเฮ้ยเอมมี่มีลูกแล้ว2คนจริงๆหรอ
อืม
จากที่กลุ่มเล็กๆที่รู้วันนี้ทุกคนทั้งประเทศได้รู้แล้วค่ะว่าเอมมี่มีลูกแล้ว2คนผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ
หลายคนมองว่าทำไมเราไม่ออกมาพูดตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้าวงการบันเทิง
เอมมี่มองว่ามันไม่จำเป็นที่เอมมี่ต้องมานั่งถือป้ายหรือเป่าประกาศว่าเฮ้ยฉันมีลูกแล้วนะ2คนเอมมี่มองว่ามันไม่จำเป็นเพราะเอมมี่ก็เปิดลูกอยู่แล้วเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันแม้กระทั่งจะไปเดินห้างเอมมี่ก็จูงมือลูกทั้ง2คน เรียกหม่ามี้ไม่เราไม่เอ้ยเรียกพี่นะไม่มีคือเอมมี่มองว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องมานั่งเป่าประกาศและอีกอย่างหนึ่งด้วยหน้าที่การงานของเราเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งเป่าประกาศอยู่แล้วถูกต้องไหมคะว่าเอ้ยฉันมีลูกแล้วนะ2คนแต่เอมมี่ก็มองว่าให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์และมันก็พิสูจน์ได้ให้ทุกคนได้เห็นนะว่าที่ผ่านมาเอมมี่ไม่เคยปิดบังเลย
อืม
เอมมี่เปิดรูปมาตลอดแต่แค่ หลายๆรูปที่เอมมี่โพสต์ลงไปคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าใครอ่ะน่ารักจังเลยอ๋อลูกเอมมี่ค่ะจริงเหรอคะไม่เชื่อทุกคนไม่เชื่อพอทุกคนไม่เชื่อมันก็เป็นหน้าที่ที่ของแม่ที่จะต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราทำหน้าที่แม่ที่ดีและเราไม่เคยปิดบังกับใครเลยว่าเราไม่เคยมีลูก
ตอนนี้คนเริ่มขุดประวัติคุณพ่อของน้องคนแรกน้องคนที่สอง เราอยากเปิดเผยเองหรือว่า
เอมมี่ไม่อยากพาดพิงถึงใครดีกว่าเอาเป็นว่าประเด็นตอนนี้คือทุกคนอยากรู้ว่าเอมมี่มีลูกแล้วจริงๆหรือเปล่าใช่เอมมี่มีลูกแล้วแล้วก็เอมมี่ไม่อยากให้พาดพิงไปถึงใครแล้วก็เอมมี่จะบอกกับทุกคนว่าลูกทั้งสองคนเกิดจากความรักความรักที่เรามีให้ต่อแฟนทั้งสองคนที่เรามีเอมมี่ไม่ได้คิดที่จะฆ่าเขาออกหรือไม่คิดที่จะไปทำแท้งหรือไม่ได้คิดที่จะปกปิดหรือ อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถไปกับแฟนเราได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้น ในวันหนึ่งที่เราต้องเลิกกันเอมมี่ก็ไม่ยกลูกให้เขาไปดูแลซึ่งเอมมี่ก็บอกแฟนเองว่าฉันสามารถดูแลลูกเองได้แล้วก็เอมมี่ไม่ขอค่าเลี้ยงดูกับเขาสักบาทเดียว
พ่อของลูกคนแรกเป็นเศรษฐีที่จังหวัดโคราชจริงไหมคะ
ไม่ใช่คนแรกค่ะ
คือสองคนนี้คือ คนละพ่อ
คนละพ่อ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนละพ่อแต่เด็กทั้งสองคนก็เกิดจากความรักที่เอมมี่มีให้แฟนต่อให้กับแฟนทั้งสองคน
หนึ่งในพ่อของเด็กเป็นเน็ตไอดอลด้วยคล้ายๆเน็ตไอดอล
มีคนบอก
ใช่ค่ะเขาก็ใช่แต่ว่าเขาก็มีฐานะเหมือนกันแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็พยายามติดต่อเราแล้วก็อยากจะมาเจอลูกเราก็ให้มาเจอเพราะเอมมี่มองว่า ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเอมมี่จะเลิกกันกับแฟนไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะตัดความเป็นพ่อของลูกกับลูกได้เราก็ไม่ปิดกั้นอยู่แล้วเราก็ให้เขามาเจอกัน
เรียกว่าพ่อ
อืมมีคนบอกว่าคนหนึ่งเป็นคนขับแท็กซี่เรื่องนี้ยังไง
จริงๆแล้วคุณพ่อเขารวยนะเขาเป็นคนมีฐานะแต่ว่าเขาก็เหมือนอยากทำเป็นงานอดิเรกของเขาอะค่ะเขาก็ทำของเขาไปเรื่อยขับก็ได้ไม่ขับก็ได้จริงๆการขับแท็กซี่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยถ้าไม่มีแท็กซี่ถามหน่อยเวลาที่พวกคุณลำบากอะในขณะที่คุณไม่มีรถพวกคุณต้องพึ่งแท็กซี่ไหมทุกคนก็ต้องพึ่งแท็กซี่ถึงแม้ว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นคนขับแท็กซี่จริงๆเอมมี่ก็รับได้เพราะเอมมี่เป็นคนที่ไม่ดูถูกอาชีพอะไรเลย
อ่า อืม
ตอน
ว่าเป็นแค่งานอดิเรกใช่ป่ะ
ถูกต้องค่ะคือ ล่าสุดเอมมี่ไปถ่ายละครที่โคราชครอบครัวเขาก็ทำอาหารมาเลี้ยงคนทั้งกองเลย
อืม
แบบเนี้ยถ้าเขาจะเป็นคนขับแท็กซี่จริงๆก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรแต่เอมมี่จะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับแท็กซี่ค่ะบ้านเขามีฐานะ
อืม
เขาทุกคนเขาเป็นทุกคนอยู่ที่ฮ่องกงทั้งหมดเลย
อืม
อ่า
ค่ะ
พ่อของน้องทั้งสองคนยังดูแลเด็กๆอยู่ไหมคะ
เขาก็ยังมีโอนเงินมาให้คุณแม่ค่ะแล้วก็เอมมี่บอกว่าถ้าอยากจะเจอลูกให้ผ่านคุณแม่เลยเพราะเอมมี่ไม่ขอเข้ามายุ่งดีกว่าเพราะอย่างหนึ่งเอมมี่ก็เกรงใจฮาวเวิร์ดด้วย
เรียกว่าน้องๆทั้งสองคนก็ทราบว่าใครเป็นพ่อ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็น้องทั้งสองคนก็รักกันดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อให้เขาจะคนละพ่อเด็กทั้งสองคนก็รักกันแล้วก็เขาก็ให้ความเคารพ คนที่เป็นพ่อด้วยที่ถึงแม้ว่าเขาจะคนละพ่อก็แล้วแต่
อีกกระแสข่าวหนึ่งบอกว่าเราเคยทิ้งลูกเพื่อจะไปแสดงหนัง
เอมมี่จะบอกว่ามันไม่ใช่อย่าลืมสิคะว่าเอมมี่มีลูกตอนอายุเท่าไหร่แล้วเอมมี่เล่นหนังตอนอายุเท่าไหร่นั่นแล้วเอมมี่จะเอาเวลาไหนไปทิ้งลูกถูกต้องไหมคะมันไม่ใช่ความจริงเลยค่ะ
เอมมี่น้องคนแรกมีน้องตอนอายุเท่าไหร่คะ
เอมมี่มีน้องตอนอายุ19ค่ะ
เออสำหรับตัวเราเราคิดว่ามันเร็วไปไหมคะ
เร็วไปไหมเหรอถ้าเป็นสังคมสมัยนี้ก็คงอาจจะบอกว่าเร็วแต่ก็ในเมื่อมันเกิดมาจากความรักก็แต่ถึงแม้ว่าเอมมี่จะตั้งท้องตั้งแต่ตอนเอมมี่อายุยังน้อยแต่เชื่อไหมว่ามีสิ่งหนึ่งที่เอมมี่ไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยคือการทำแท้งเด็กทั้งสองคนเกิดมาจากความรักเด็กทั้งสองคนไม่ได้เกิดมาจากความใคร่ไม่ได้เกิดมาจากความมั่วไม่ได้เกิดมาจากความที่เรามักง่ายแต่เขาเกิดมาจากความรักถ้าเกิดว่าเอมมี่เกิดมาจากความใคร่ความมั่วหรือความมักง่ายเอมมี่ทำแท้งไปตั้งนานแล้วค่ะแต่เอมมี่ยังสามารถเลี้ยงเขาดูเลี้ยงดูเขาจนโตจนตอนนี้เขาเป็นเด็กดีได้
อืม อืม อืมเอมมี่น้องทั้งสองคนหลังจากได้ทราบข่าวกลัวน้องจะแบบมีปมด้อยไหม
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
ไม่เลยค่ะน้องทั้งสองคน happy เวลาที่เขาไปโรงเรียนเขาบอกเขาจะต้องแนะนำตัวใช่ไหมคะ
อืม
คนนี้เป็นลูกใครผมลูกเอมมี่แม็กซิมครับเขาจะบอกเลยเด็กทั้งสองคนน่ารักมากแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็น่ารักกับเขาด้วยแล้วก็เวลาที่มีกิจกรรมโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยเราก็เต็มที่กับทางโรงเรียน
วันนี้ลูกๆเป็นยังไงบ้างคะสภาพจิตใจ
โอ้ยเขาเตรียมพร้อมที่จะโชว์เดินแบบทุกคนเตรียมพร้อมความสามารถที่เขามีค่ะ
ค่ะ
อืมเอม
กับที่ผ่านมาเรามีข่าวกับผู้ชายหรือแบบเซ็กซี่อะไรมันมีผลกระทบกับลูกบ้างไหมคะ
กระทบกับลูกไหมคะ
ส่วนมากแล้วข่าวที่ออกมาลูกก็ไม่เคยสนใจเพราะว่าเขาหน้าที่ที่เขาต้องทำให้กับมัมมี่คือหนึ่งเขาต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ความรักกับมัมมี่แล้วก็เขาจะเข้าใจในตัวมัมมี่มากๆเวลาที่มีปัญหา เขาจะบอกไม่เป็นไรนะลูกๆอยู่ข้างๆมามีตลอดเวลาแล้วก็จะมีพี่หนุ่ยมีพี่เอที่เขาคอยอยู่ข้างๆเราตลอดว่าไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ยหนูเคยถามพี่หนุ่ยหลายครั้งแล้วว่าพี่ถ้าเกิดว่าเรื่องลูกหลุดออกมาเราจะเป็นยังไงพี่หนุ่ยพูดเสมอว่าเอมมี่ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายแล้วเขาก็เห็นว่าเอมมี่รักลูกๆมากๆเพราะว่า เอมมี่บอกตรงนี้เลยว่าใครที่เกลียดเอมมี่ให้ด่าเอมมี่ได้แค่คนเดียว อย่าด่าลูกเอมมี่เพราะลูกคือแก้วตาดวงใจของเอมมี่อยู่ไม่มีลูกอยู่ไม่รู้หรอกว่าความเป็นแม่มันเป็นยังไง เด็กทั้งสองคนเอมมี่บอกตรงนี้ว่าเขาเกิดมาจากความรัก เกิดมาจากความรักที่เอมมี่มีต่อแฟน เอมมี่ไม่ได้มันไม่ได้เกิดมาจากความมักง่ายไม่ได้เกิดมาจากความใคร่
อืม
เพราะว่าถ้าเอมมี่มักง่ายจริงเอมมี่ทำแท้งไปนานแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าใครจะมองว่าเฮ้ยมีลูกทั้งสองคนคนละพ่อหลายๆคนมีมากกว่าสองคนอีกค่ะ
อืม
แต่ถ้าถึงแม้ว่า เอมมี่จะมีสามีเป็นร้อยเอมมี่ก็จะเลี้ยงลูกเป็นร้อยยังไงเอมมี่ก็จะไม่ทำแท้งแน่นอนและเอมมี่กล้าพูดได้ว่าเอมมี่สามารถเลี้ยงดูลูกทั้งหมดได้เป็นคนดีและเป็นคนดีแบบมีคุณภาพในสังคมได้ด้วย
แล้วอย่างนี้เราบอกลูกหรือสอนลูกยังไงบ้างคะกับข่าวต่างๆของเราที่ออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับกระแส ต่าง
ลูกๆไม่เคยมานั่งสนใจกับกระแสนะลูกแค่บอกว่ามามีวันนี้มามีเหนื่อยไหม วันนี้มามีไม่ต้องร้องไห้นะมามีมีอีจิกับจื้อหลิงนะมามีไม่ร้องไห้นะมามีรักอีจิไหมมามีรักจื้อหลิงไหมแล้วก็เอมมี่ก็มีคุณแม่มีน้องๆที่คอยดูแลในเวลาที่เอมมี่ไม่ว่างหรือทำงานทุกคนเขาไม่เคยคิดว่าเขาขาดพ่อมันมีคลิปหนึ่งที่ลูกพูดไปตั้งนานแล้วบอกว่า ถึงแม้ว่าวันนี้อีจิกับจื้อหลิงจะไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหม่ามีเป็นได้ทั้งพ่อและแม่ให้กับเขา
อืม
และเอมมี่ก็เชื่อว่าคำพูดของลูกมันทำให้เอมมี่มีกำลังใจที่จะเดินต่อไปข้างหน้า
อืม
ขอบพระคุณพี่หนุ่ยขอบพระคุณพี่ชายแฮกขอบพระคุณแม่น็อตแม็กซิมขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ช่วยเราเลี้ยงดูลูกๆแล้วก็เอมมี่อยากจะฝากบอกถึงทุกคนว่า ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ จงเดินหน้าต่อไปแล้วก็อย่าทิ้งเขาเพราะว่าเด็กเขาไม่รู้อะไรและเอมมี่ก็จะบอกทุกคนว่าอย่าพูดคำว่าอ๋อมันพลาดแล้วไม่ได้พลาดหรอกค่ะในขณะที่เรามีอะไรกับใครสักคนหนึ่งนั่นหมายความว่าเรามีกับเขาเพื่อด้วยความรักในเมื่อเรามีเขาขึ้นมาแล้วเราก็เลี้ยงเขาด้วยความรักเหมือนที่เอมมี่เลี้ยง